อ่ะพี่จอยพี่อิงฟ้าค่ะวันนี้ เรื่องราวดีๆมากนักแสดงนำหญิงกับชายมายืนคู่กันเลยเป็นไงบ้างคะเอาเริ่มจากพี่จอยก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับ
พี่จอยก่อนก็ได้เป็นไงบ้างวันนี้
ฮะ อ๋อไม่อยากจะ
ผู้หญิงก่อน Lady First ได้
บอ กเขาว่าไม่จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่ มี ผู้ชิง
อ่า ผู้เข้าชิง
ของนำหญิงใช่ไหม
อ่า
ผมเห็นแล้วผมแบบเนี่ยได้ชัวร์ได้ชัวร์
เอ้ยเราชูดเลย
เนี่ยพูดกับแฟนอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าแบบแน่แน่แน่ชัวร์แล้วก็
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเห็นผลงานคุณอิงฟ้ายังไงคะเขาแบบปลื้มยังไง
คือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยฮะผมว่ามันผมเขินมันแบบ <laughs> คือไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลายจริงอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่ะแล้วตัวของ
แต่พี่นันดาก็คือนี่ที่สุดของการแสดงเหมือนกันค่ะเป็นไงบ้างคะ
เออ
หมายถึงกับวันนี้เหรอฮะกับรางวัลผมเขินนะฮะผมมาแบบ
ของเราเองใช่ของเราเอง
ผม คือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างเนี่ยคือแบบมันไม่อยากรับแล้วไงรางวัลอะตอนนั้นอยากมอบให้คนอื่น <laughs> เอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อย
<laughs>
ไม่คือมันแบบผมแบบคือถ้าอยู่ในบทบาทอะคือไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผมผ่านจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่า อะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะเกรงตลอด
อืม อิงฟ้าล่ะคะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการ ทำผลงานดีๆออกมา เพราะว่าหนูเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้นมันเหนื่อยอยู่แล้ว ไหนจะตื่นเช้า ไหนจะนอนดึก ไหนจะต้องออกกองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ภูมิใจแล้วก็ แฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูอยู่ทางจอหรืออะไรก็ทำให้เขาภูมิใจได้ก็ดีใจค่ะ
อืมเป็นรางวัลแรกของพี่ฟ้าบนเวทีนี้ด้วยใช่ไหมเป็นไงคะวันนี้ได้ถือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานเจอบรรยากาศงานเจอแฟนคลับเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ หนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจกลับไปด้วยอะไรเงี้ยเจอพี่ๆนักแสดงในวงการที่เราชื่นชอบรวมถึงณตอนนี้ที่อยู่ข้างพี่อนันดาที่เขาได้นำชายเราได้นำหญิงอะไรเงี้ยได้ยืนคู่กันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
อืม อืมจริงๆในเส้นทางนักแสดงของพี่ฟ้าหลังจากเนี้ยเราแบบ อยากจะไป ขนาดไหน
ก็อยากไปให้สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรา complete ทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะณตอนนี้มันเหมือนก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ยังรอเราอยู่สำหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราในเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ่ะฝั่งพี่อนันดาเองตอนนี้ ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เรา
<laughs> ครับ
มองวงการแสดงหลังจากเนี้ยยังไงบ้างของเราเอง
ของผมเองอะคือเสน่ห์ของการแสดงเนี่ยมันไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดอะเข้าใจไหมเพราะว่า คือเรา อาชีพของเราคือสะท้อนคน ในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม so หลังจากนี้ก็ ผมก็ต้องไป explore ต่อว่าอ่ะ เพิ่งเนี่ยอย่างเช่น ปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อใช่ไหมก็หลังจากนี้ก็ลอง explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมา ตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาลฟหรือ <laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะ
เออ
คือผมเห็นแบบพวก career ของแบบพวกนักแสดงอย่างเช่น ถ้าเรามองอย่างแบบพวกเอียนแมคเคลเลนหรืออะไรเงี้ย ที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ70-80เขายังเล่นหนังแล้วบทมันก็หลากหลาย คือบางทีไอ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน ซึ่งผมอยู่กับคำนี้มาแบบ10-20 ปีใช่ไหมฮะมันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพระเอกพอเราเริ่มหลุดจากตรงนั้นออกมาเนี่ยบทมันก็เริ่มหลากหลายขึ้น
อืม
อย่างเรื่องที่เพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยก็ สุดชีวิตเหมือนกัน
อืม
ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้า เมื่อ10 ปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทพวกนั้นมันจะมาถึงตัวผม ก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบ
อืม
เต็มไปหมดเลยที่เราจะ explore ได้
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้สองท่านขอบคุณฝากถึงแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เรา
ค่ะก็อันดับแรกต้องขอบคุณ Nine Entertain Award นะคะที่ รางวัลนี้หนูยิ่งภูมิใจมากขึ้นไปอีกเพราะเรารู้ว่าแบบไม่ได้มาจากคะแนนโหวตแต่มาจากกรรมการที่เลือกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆอย่างสุดความสามารถต่อไปค่ะ
<laughs> เนี่ยเขาฝากเขาจบสวยแล้วเนี่ย
เราเป็นรุ่นพี่ อ๋อขอนิดนึงนิดนึง
<laughs> ครับก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง Nine Entertain นะครับ แล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนก็แบบก็ว้าวสนุกดีฮะก็ ผมเองก็ ไม่ได้ทำงานเพื่อรางวัลอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มามันก็ ปลื้มอะนะครับ <laughs> นะครับ
กำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็วันนี้นะครับ สนุกมากเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ